สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุนัขค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่เอายาลดกรดแบบธรรมชาตินะคะ มาฝากกันนะคะ ซึ่งน้องหมาทุกตัวสามารถทานได้ค่ะ แต่ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ค่ะ คุณแม่หลายๆคนนะคะ ที่เลี้ยงน้องหมาอย่างใกล้ชิดนะคะ จะได้ยินเสียงท้องร้องของน้องหมาก็อดขำไม่ได้ค่ะ แต่อันนั้นคือสัญญาณอันตรายว่าน้องหมานั้นจะเกิดความหิว ระบบย่อยอาหารมีปัญหานะคะ รวมถึงเสียงลมนะคะ ซึ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นอันตรายกับน้องหมาเหมือนกับคนนั่นเองค่ะร้องเหล่านี้นะคะ จะตามมาด้วยอาการท้องเสียและอาเจียนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณแม่เอาเคล็ดลับนะคะ การทำยาลดกรดให้น้องหมา ซึ่งแนะนำให้ทานก่อนอาหาร 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ โรยนิดนึงแล้วก็ใส่นะคะในส่วนของน้ำผึ้งลงไปหน่อยนึงนะคะแค่นี้เราก็ได้ยาลดกรดนะคะแบบธรรมชาติให้น้องหมาแล้วนะคะซึ่งก็จะ ไม่มีปัญหานะคะแต่เน้นย้ำนะคะว่าถ้าน้องหมาเป็นเบาหวานนี่คือเราก็ให้ปริมาณนิดเดียวนะคะเราจะหมุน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 นะคะ ซึ่งของพี่แสบเนี่ยจะให้นิดเดียวแต่สาธิตให้เห็นนี่ก็คือประมาณ1ช้อนชานะคะกับน้ำปริมาณ100มิลลิกรัมนะคะ ค่ะมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปทำของพี่แสบให้เนาะเพราะเนื่องจากว่าพี่แสบนั้นจะเป็นน้องหมาที่มีอาการเบาหวานด้วยค่ะ ก็จะให้น้องหมากินในลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อเป็นยาลดกรดแบบธรรมชาติให้กับน้องหมานะคะที่มีปัญหาร้องท้องร้องจ๊อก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 นะคะซึ่งจะเห็นได้เราจะฟังเสียงเราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะเป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบง่ายๆกันเลยค่ะ อันนี้ของพี่แสบน้ำผึ้งนิดเดียวนะเนื่องจากว่าพี่แสบนั้นจะเป็นหมาที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วนะคะ เห็นไหม นะคะน้องหมาก็จะกินปกติได้นะคะหลายๆคนจะเห็นว่าช่วงนี้คุณแม่ไม่ค่อยได้อัพคลิปเพราะว่าไปต่างจังหวัดเพิ่งกลับมานะคะ เอาละค่ะหมดไหม แค่นี้นะคะก็จะแก้ปัญหากรดเกินในกระเพาะของน้องหมาได้ค่ะ เดี๋ยวพี่แสบครับ
ค่ะจะเห็นได้ว่าน้ำผึ้งนะคะเป็นยาอายุวัฒนะตามธรรมชาตินะคะ ช่วยบรรเทาอาการรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกนะคะบรรเทาอาการท้องเสียได้การทำยาโรคกระเพาะอาหารลดกรดในกระเพาะนะคะ ให้เรากินน้ำผึ้งนะคะ ก่อนอาหาร 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งวิธีการที่แม่ทำนั่นก็คือเอามาผสมน้ำอุ่นนะคะ หรือน้ำปกติเนี่ยค่ะ ซึ่งมีฤทธิ์ยับยั้งการหลั่งกรดของกระเพาะอาหารค่ะทำให้กรดของกระเพาะอาหารนะคะ เจือจางลงลดความระคายเคืองได้ค่ะ แล้วก็ให้น้องหมาทานอาหารปกติ
นี่นะคะ คุณแม่คุณพ่อแล้วก็พี่แจบขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี